Yeah.
ฮะ เห็นว่าดอก อันนี้บลูเบอร์รี่เหรอ
Yeah.
Yes, darling.
เออ You see.
กำลังเกิดพุ้น เป็นป่าไปพุ้น แม่นเบิดเนี่ย มีบลูเบอร์รี่พร้อมเด้ มีสตรอเบอร์รี่แล้วก็นี่นำ Yes, the same. Yes. อันนี้ not this. Yes, darling.
Yes, yes.
เป็นดอก <laughs> อีก 3 อาทิตย์ น่าจะ 3 อาทิตย์ เนาะ เนี่ย